อ้าวขึ้นค่ะ ขึ้นเลยค่ะให้ไวค่ะ มาถ่ายตองยังมาถ่าย
คนแห้งบักนัด
ออกไป
แซ่บบ่ครับ
อ่ะก็แซ่บตัวจังแท้เนาะ
เบิ่งเสือสุดกันเลย
ไปไปอะไร
เร็วๆกินแห้งเร็วๆแม่แม่
อืมอ๋อจะออกไปอืมอืมนี่แล้ว
มาทิ้งดิทิ้งดิ คนถางป่าครับ ถางป่าทางเข้าสวนครับ เออชื่อเวิร์ดดู
อะไร อ้วน
อ้าวใครอ้วนครับใครอ้วน
คนอ้วนสองพันยี่สิบดูดูไอ้บุญปกเสียงเด้อ
ตกเคียงคักๆอายกูบ่ดิ
มันไม่แก่นบ่เป็นหยัง
แหงพลังหมักนัดเพิ่งกินไปเมื่อกี้นี้ครับ
ไข่มดแดงเต็มเลยนะครับ
ไหน
โอ้ยมดแดง
อุ้ยขี้มดแดงเต็มเลย ไอ้บูม มดแดงเต็มเลย แม่ออกมาก่อน
เฮ้ย
มดแดงเต็มเลยเต็มกกเลย
เนี่ยทางกันบ่จะเข้ามาหันมาหาหน้าหน้าเถียงกันเนี่ย จะหันหน้าขึ้นมาก่อนจ้ะ
มาแม่นี่
คนยังไงเด้อที่ในบ้านดอก ทางต้นไม้นะหันหน้าเข้ามาที่หน้า
เออก็เป็นอะ มันก็เที่ยงมันคือเจ้าภาพจะมามันก็ เมื่อยค่อยพันเจ้าไปที่แบบนี้ก็เลย
บ่ได้เมื่อยมันเจ็บงู
หมดแล้วยังอ้วน โอ้
ดัง
ไม่น่ามันหล่นลงมาใส่หัวเนาะ อ้วนเลย
เต็มเลยแม่ตรงตูดแม่ก็มี
ขึ้นแห ดำ
มาเบิ่งคนขึ้นเถียงสองพันยี่สิบเอ็ด คุณจะมีวิธีการขึ้นจังใดครับคุณบูม
ไม่มีทางขึ้นครับ ปล่อยฉันขึ้นเที่ยง
ไม่ได้บูมเอ็ดผังเหรอวันนั้นนะ มันเหยียบพังหรือเปล่าบูม
ขึ้นดู
ถือดู
ขึ้นดู
ถือดู
ขึ้นบ่ได้ดอกตอง
ถือแล้วก็จะขึ้นลองขึ้นบึง
ตองก็สต็อปไว้เหรอ
เอาเร็ว
ขึ้นบ่ได้คือเก่า
เมียแล้วกัน
เร็วแล้วนะเขาจะขึ้นวันเวอร์
ขึ้นบ่ได้
เอาขึ้นไป แล้วเอาหมู
ขึ้นบ่ได้ไอเอาเงินนี้เลย
หมอ เอา อะไรขึ้นมาได้เหมือน
ไม่ที่ทั้งหลังหันลงมาลงมาลงมา แหลมนี่หัน
ลงเลย
ลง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 
ลงลง
ลง
อุ้ยแห้งเหรอ
อุ้ยเยอะเลยหมอเกือบเสือค่อยเลยนะไอ้พวกมันเสือเกือบเสือค่อยเลยนะ
ค่อยๆลงมาตีลา เออจับเสาลงมานั่นแหละ
ค่อยฝึกกินลีเลย เงินค่อยเงินค่อยมาเงินค่อยมา
ดูเด็กอ้วนดูเด็กอ้วนเล่นกันเล่นอะไรไม่รู้ มันแห้งแหลมไปหนาทิ้งหาเนี่ยไปทูไปลูกไปบุมไป
อาจารย์จะขึ้นบันไดนะครับ ดูนะครับ
ดูนะครับดูนะครับ
บันไดห่างๆครับ จะขึ้นเถียง
ทำยังไงถอดรองเท้าป่ะ
ตั้ง
ขนาดเจ้าเหยียบแล้วก็ยังอยากหันแล้วเด้โยบลงแล้วเด้
อืม มันจะหักอุณหภูมิมันนักลง
เอาไว้ทางหญ้านะครับ
อีตางขึ้นไปชิวๆเลย
เอาวางไว้ก่อนครับ
มันต้องขึ้นหูก่อน ขึ้นก่อนนะก้าวนี่เอาก้าวขึ้นไปเด้อ
มาเดี๋ยวผมลองขึ้นเองคนแรก
เอออีตองหาน้ำหนักเบาสุด
ผมจะเป็นหนูทดลอง ถือ ถือครับถือ
ถ่ายคลิป
แล้วถ่ายผมไว้ให้ดีนะครับ
รอ
นี่ระวังเลยครับไปโรงเรียน
บูมจับบันไดให้น้องหน่อย
ค่อย
<laughs> อ้าวขึ้นค่ะ ขึ้นเลยค่ะให้ไวค่ะ
อย่าเผาอย่าเผา
อุ้ยอะไรพูดคำหยาบ เจ็บผมเจ็บหำมาสั้นลูกชายอีแม่ก็เลย
โอ้ ยเบิ่งละ ขนาดเข่าอีตองถือกันยังไปแล้ว ขึ้นไปเดียวต่อ
บส่งบส่งบูมเอ้ย
ขึ้นมาเป็นมาเป็น
เบิ่ง
เอ้ยแก้วอ่ะหันหรืออะไรน่ะ
แก้ว
อ๋อ
ขึ้นเป็นบ่เป็นก็เบิ่งเอา
อ๋อห้องเอาแก้วใส่แก้วไปไว้หัน
ขึ้นบอล
สร้างเถียงมาตั้งแต่ก่อนไปทำงานตั้งแต่ เมื่อหกเจ็ดปีที่แล้วยังเพิ่งเคยขึ้นเถียงได้ครั้งเดียวเอง จนผุจนพังหมดแล้ว อ้าวเอาหมูหมูจะขึ้นเถียงวันนี้เอาไม่ใช่ลิงนะคะหมู
โจ๊กโจ๊กไปเบิ่งแล้ว
อ้าว เอาขึ้นไปขึ้นไปอ้วน เราก็มาได้ก็เลยกัน <laughs> ไม่ได้ยิน
อุ้ยอุ้ย
อ่ะอ้วนขึ้นอ้วนอ้าวขึ้นได้
แหงดอกดอกแหงดอก พังเวอร์
ข้ามข้ามขึ้นข้างบนเลยอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ได้แล้วต้อง
จับจับแป้นไว้ <laughs> ลงไป <laughs> บายบายบูมเรากลับบ้านบูม
นั่งอยู่นั่นแหละทำไปเล่น
ลงบ่ได้
<laughs> ขึ้นได้ให้ลงเด้อบันนี้เด้อเดี๋ยวกลับบ้านเลยบูมเรานะ
เอาถือถือถือ
ต้องจะลงเด้
ดูแต่ละคนน้ำหนักดิโอ้ย
โดดลงแล้วนะ
อุ้ยไม่ได้ใส่รองเท้า
เอาเสื้อมา
ไม่โดดไม่โดดไม่โดดนั่งเล่นอยู่นั่นแหละ
<laughs> นางเลยอย่างนี้รอเด้อป้าบูมกลับบ้านก็หาบูมเดี๋ยวตอนเย็นมารับ <laughs> เออมืดแล้วยังมาหาเปล่าแม่เดี๋ยวพรุ่ง
มืดนะยังมา
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเย็นๆแม่มารับนะตองนะ
ไม่
บายบายครับอ้วน
ก็หาทางลงก่อน
<laughs>
ย่ายางไม่
ระวังไม้มันผุได้ตกเที่ยงนักคนเก่าได้ปะเนี่ย
ไม่ค่าฮักกันต้น ไม้มันก็หล่น
เอาแล้ววันนี้
<laughs> ป้าบูมบูมกลับบ้านเรานะบูมเอ้ย กลับบ้านกลับบ้านเอาบักอ้วนมึงตายบักอ้วน
แม่เขาพูดเล่นใครกล้าไปทิ้งลูกอ้วนล่ะ
อุ้ย <laughs> บูมจับ
ดัดไว้ได้นี่ตองจะลงนี่
เอ้ยระวังประตูเอ้ยบันประตูแล้วบันไดมันจะ เคลื่อนได้เนี่ย
ตอง
อ๋อ
อย่าเพิ่งลอง
อย่าอย่าเหยียบ
เอามาขึ้นมา
นั่งนิ่งนั่งเล่นอยู่นั่น
เอาขึ้นมาวสันลงมา
ตายเพื่อน น้ำน้ำผูค่อยเด้เป็นคนดันนี่เด้
อ๋อ
ตองจ้า
อย่าเหยียบการนี้เอาการนี้วสันบันได
อย่าเหยียบลงมาเหยียบเตอลงมาเหยียบเตอ
เอาขาลงมาข้างล่างเลย
อุ้ย
อย่าเหยียบก็ยังว่าเอาขาเนี่ยลงมาเหยียบโอ้ยบักปึก
เออล่ะ เออล่ะพวกปื้อโดด
ก็ต้องมาขามันมานี่ <laughs> องตาย
ว่าจะโบเจ็บ
สไลด์
เจ็บมือเก่า
สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ